ครับ
Action
วันนี้เราจะมาโปรโมทเซิร์ฟมาครับ
วันนี้ วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสทองไปสุขสันต์รู้หรือยังวันดีปีใหม่
1.6.2 ครับ จาก บาบา วันนี้เราจะมาโปรโมทเซิร์ฟไหมครับ
โปรโมทเซิร์ฟวันสงกรานต์นะครับ
ไม่ใช่วันสงกรานต์มันเป็นโปรโมชั่นเฉยๆนะครับ แล้วก็วันนี้จะมาโปรโมทก็พูดหลายรอบแหละ มาโปรโมทเซิร์ฟ Mc-Thailand นั่นแหละ จากตอนแรกเป็น 1.5.2 1.7.2 แต่ตัดสินใจแล้ว
บอสเสียงเองสะดุดอ่ะ
เป็น 1.6.2 สะดุดไปเถอะ แต่เราว่าเราไม่สะดุด เราเปิดเสียงสะท้อน
สะดุดจริงๆด้วยมากด้วย
เสียงสะท้อนก็อย่างนี้แหละ
มาเดี๋ยวเราเป็นสปอนเซอร์เอง เดี๋ยวเราเป็นสปอนเซอร์เตะเอง
ต้องครับไม่ต้องครับ กระตุกกระตุกครับ หรือว่าเรายังไม่ได้ปรับกราฟิกวะเนี่ย จริงด้วยยังไม่ได้ปรับเลย โอเค ปรับแล้วหายแล้ว
ไป
ตรงนี้ก็คือ
ไปดูร้านพีวีกัน
อุ้ย นี่ก็คือ free item นะครับชม free item free item skeleton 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 นะ
อุ้ยโทษที
skeleton ใช่ไหม
ออกออกออก
skeleton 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 ดาบเพชรเลยเอา
เฮ้ยแมลงวันตอมแมลงวันตอม
ตายแล้วโอเคครับ
ไปไหนอ่ะ
นี้ จะมา ชม โดเน็ตก่อนเลยนะครับ ไอเราเอง
ท่านผู้ชมครับผมขอบอกก่อนนะว่าแบบนี้ สำหรับใครที่แรมน้อยหรือข้อมูลน้อยเนี่ยอาจจะแหลกได้นะครับเพราะว่า
ใช้ว่าวิดิตเยอะไปหน่อยนะครับ
แมปมันกว้างใหญ่มากเลย แบบมันกว้างใหญ่มากเลยอ่ะ รู้ตัวไหม
เราไฟล์ได้ VP 50 2ถาวร100 2ไม่มี เฉพาะโปรโมชั่นสงกรานต์นะครับ เฮ้ยสระโอหายไปไหนอ่ะ
อ๋อ สระโอไหนโปรโมชั่นสงกรานต์ถูกแล้วนี่นะ
ก็ ดูดีๆ
ใช่ โปร ดอปลอ โอ้ช่างเดี๋ยวเองก็มาแก้ทีหลังตอนนี้โปรโมทกันก่อน
ซูเปอร์ VP
ก่อนอื่นเลย
Super VP 102 จะเป็น
ก่อนอื่นนะครับผมมีท่าน
30 วัน
ผู้ชมครับดังที่เห็นว่าผมถือธนูอยู่หนึ่งอัน ปล่อยไปหนึ่งลูก เปี้ย ทำไมเองหลบวะ ไปดูเมืองอื่นกัน เมืองนี้
เรามีดาบอยู่หนึ่งเล่ม
เนี่ยที่เราอยู่ตอนนี้ก็คือเมืองใหญ่นะครับ เมืองย่อยก็มีอยู่3เมือง ก่อนอื่นไปดูเมืองสองกันก่อน
คุณจะสงสัยนะครับ
ไป
IP เปลี่ยนนะครับ
ดูเมืองสอง
แล้วก็ที่ปิดเซิร์ฟอยู่นี่ที่เดิมเลย
เอ้าบอสอยู่ไหน
ที่ปิดเซิร์ฟไปนานนะครับ
โอเค ตามมา
ก็เพราะว่า
ตามมาเอ้า
อัปเดตเซิร์ฟเอง
เฮ้ย
อะไรอีก ทีตัวเองเฉย โอ้โห
มาตามมาตามมาเดี๋ยวจะพาไปดูเมืองสอง
อย่ามาหลง map นะครับ ไม่ใช่ map สร้างเองครับ
เราไม่หลงแมปเรารู้ที่เป็น
หมายถึงไอ้นี่ คนอื่น เดี๋ยวจะบอกวิธีการเล่นให้หมด
นี่ก็คือเมืองสองนะครับอันนี้ก็คือสะพานข้ามทางนะครับ นี่เอามันเร็วมันเร็วโอ้ยโคตร โอ
อะไรอีกแล้ว
้ อันนี้เป็นทางเรือนะครับ
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวบอกก่อน
นี่เป็นทางเรือ เดี๋ยวบอกเพื่อนเราก่อนว่าอัด
โอเค บอกไว้ก่อน
โอเคไปดูกันเมืองสองเนี่ยไม่ใช่อะไรมากนะครับ
เซิร์ฟนี้ ไม่ลง map นะครับ
เป็นที่ดีมากเลยสำหรับช้อปปิ้งอะไรเนี่ย
อันนี้ ไอ้นุ่นสร้างนะครับคุณปาล์มสร้างผมไม่รู้เรื่องอันนี้คืออะไร
อันนี้ก็คือลาน PVP นะครับ วิธีการไป
อ๋อ
PVP ก็มานี่เลยครับคุณบอสครับมานี่เลยครับ มาด้านล่างตามครับ
แป๊บนึงครับ เดี๋ยวจะมีท่านผู้ชมหนึ่งมาด้วยนะทีพีกัน
ไป
แป๊บนึงเราก่อน
นี่ นี่ไงท่านหนึ่งชื่อว่าเก็ตนั่นเอง
เก็ตบักหมานะครับ
มานี่เลยครับ
โอเคครับ นี่ครับพอคุณเกิดคุณจะเกิดตรงนี้นะที่ผมพามา นี่ครับจะมาสอนวิธีเล่นด้วยครับ PVP นี่ มันจะมีอยู่4ทางเลือกไปทางไหนก็ได้ทางหนึ่งนะครับเข้าไปทางอุโมงค์เลยก็ได้นะครับ
บอสไปทางขวานะเดี๋ยวส่วนเราจะไปด้านบนส่วนบอสแนะนำก่อนเลย
เอง ใช่เอาไปทางไหนก็ได้แต่ต้องมันมีอยู่4ทางนะครับเข้าไปเลยครับ
อาจจะหลงสักหน่อยนะครับเพราะว่า มันต้องเดินที่แซกขึ้นไป
อลังการ นี่ครับถ้าเกิดจะแข่งเดินขึ้นไปอีกครับ
อย่างที่เห็นนะครับ ได้
อันนี้ชมอันนี้พูดผิดมันชมนะครับถ้าเกิดเดินขึ้นไปคือชมนะครับท่านผู้ชมนี่ครับชั้นนี้แหละครับ เฮ้ยงงหลงอีกแล้ว ทางไหนวะที่ไอเนี่ยอ๋อเจอแล้ว
เดี๋ยวเราทีพีเองมาเอง
นี่ครับตรงนี้นะครับให้เดินมาทางนี้ อุ้ย
โทษทีโทษทีนี่มานี่ไงครับ
นี่ เดินตรงนี้มันจะนี่ฮะมันจะเป็นอย่างเงี้ยกด เห็นไหมอ่ะเลื่อนขึ้น เอา
เฮ้ยโทษทีมาเดี๋ยวเขาคิดเองมาหาขึ้นไป
เห็นไหมครับมันก็จะดันขึ้นมา
เราด้วย
เราก็อยู่ในสนามประลองแล้วนะครับ สามารถฆ่าฟันกันได้ครับ
เดี๋ยวบอส
บอกไว้ก่อนนะครับไอ้พวกที่มันเติมเอาดาบบวกพันนี่ ตีแกะ เก็บให้ด้วยนะครับพวกตีวัว
มา เฮ้ยอย่าเล่นบน1,000ไม่เอาไม่เอา
ไม่ได้บวก 1,000
เอาเหรองั้น
นี่ไง <laughs> เมื่อกี้
ไอเกรียน
เพิ่งเอาไป enchant มา <coughs> ไม่เป็นไร ไปวีพีกันได้มา
ต้องรีพี่ไปหาเองก็ได้
เปล่า โอเคต่อไปจะไปชมอะไรดี จะบอกไว้ก่อนนะครับ
อ้าว
พวกเอดมินทั้งหลายนะครับ
ไปชมเมืองต่อไปกันครับ
พอมืดแล้ว
ไปชมเมืองต่อไปกันบอส
ไม่ต้องแบบเช้านะครับเดี๋ยวมันปรับให้เองดูนะครับ
ไป
เห็นไหม
มาเดี๋ยวเราดูวงจรให้ครับอย่างที่เห็นนะว่านี่ก็คือ
ไม่ต้อง
นะอะไรนะ
ไม่ต้องดูวงจรไปเรารีบ จะไปดูเลย
คือวงจรที่ผมทำไว้นะเวลามันมืดเมื่อไหร่มันก็จะเช้าเองนะครับเพราะวงจรมันจะทำงาน
เอ้ยฮิว
ไปเราไปดูเมืองสามกันบอสไปเร็ว
แล้วไปทางไหนอ่ะคุณเป็นคนสร้างเยอะผมจะไปรู้เรื่องไหมเนี่ย
บอสเราไปดูเมืองสามกันเตอ
เองอะไปสิเราจะไปรู้ได้ไง
มาเรานำเมืองสามทางทิศเหนือนะครับ
เองนำ ไหนอยู่ไหน
เมืองสามอยู่ทางทิศเหนือ
ไม่ค่อยเก่งทิศ หลงเหลืองลืมลืม
เมืองสามอยู่ทางทิศเหนือนะครับอย่างที่เห็นนะว่านี่ก็คือ หอคอยใหญ่ ซึ่งก็ไม่มีอะไรมากเลยครับเมืองสามเนี่ยพิเศษหน่อยนะครับเพราะว่า
คุณอยู่ไหนเนี่ย
คุณท่านต้องใช้เรือ
คุณอยู่ไหนคุณอยู่ไหนคุณอยู่ไหน
ใช้ ทีพีมาดี เราอยู่เมืองเราอยู่ใกล้เราอยู่สะพาน ทีพี
ไม่ต้องแล้ว
โอเค นี่ก็คือเมืองสามนะครับคุณท่านจะต้องมีเรือ ไว้สำหรับข้ามไปนะครับอ่ะบอสอ้าวไม่เอาเรือเหรอ
คนเขาจะวางเรือได้ยังไงล่ะไอ้ป๊าบ
มาตามมาเลย
เดี๋ยวเราต้องมาทำที่แจกเรือให้
ฮะ เออเดี๋ยวค่อยทำทีหลัง
คนเขาวางเรือไม่ได้
อัดเด็ดก่อนนะครับ
คุณเก็ต จะบอกไว้แต่ละคนนะ ผมเทพสร้าง ส่วนคุณปาล์มเทพวงจรโอ๊ยกระตุกกระตุกกระตุก ส่วนคุณเกตเท
เดี๋ยวเราทำวงจรไว้
พสูตรนะครับคุณเกตอะ
ตอนนี้ผมก็มาถึง ทางเข้าแล้วนะครับ
ไหนผมยังไม่รู้ เรื่องเลย ไอ้เกตจอมป่วนแย่งเรือ
บอสดีมาดิ
อ้อ เจอละ
เราถึงแล้ว
ปุ้งเรือแตก เนี่ย เอ้ย
อ่ะ
เอ้ยอย่างกับกิจกรรมปะเนี่ย
เราที นี่นะครับทางเข้า
อันนี้เข้าไปไหน
จะ ซกมกไปนิดนึง เพราะว่าอะไรไม่รู้เยอะแยะเลย
เหมือนที่กิจกรรมเลยเนี่ยคนสร้างอะไรมา เฮ้ยรางรถไฟ
ถ้าอยากขึ้นบันไดนะครับนี่มาทางนี้ได้เลยนะครับขึ้นทางขึ้นบันได
ครับ ไหนอะ
นี่ไงมันจะประตูให้อยู่
โอ๊ย
บอสด้านหลัง
ไหนทางไหนทางขึ้น
นี่ไง ทางขึ้นตามมาเลย
อ๋อ อุ้ย creeper
อันนี้จะเป็นทางขึ้นดูชมวิวนะครับ เกิดอะไรขึ้นเนอะ
ผมหิว
ไปขึ้นไปดูกันต่อครับตอนนี้ก็สิ้นสุดแล้วนะครับ
อย่ามาสงสัยนะว่าใครคือ owner ครับผม
โอ้ยังไม่สิ้นสุดนะครับคุณพี่น้อง
ว่า
นี่ก็คือทางไปต่อครับ อย่างที่เห็นนะว่ามันตาลายมาก
แล้วก็จะบอกไว้ก่อนนะคนที่มีดาบ6,000แล้วไปฆ่าหมูพวกเนี้ย กรุณาเก็บเนื้อหรือเก็บหนังไว้ด้วย อย่าให้เซิร์ฟต้องกระตุกนะครับไม่งั้น จิว1 ชั่วโมงนะครับ
เสียงเองจะดุดอ่ะ
แล้วคุณ มันไม่สะดุดหรอกเองได้ยินสะดุดแต่ในคลิปแบบคนอื่นดูไม่สะดุด เข้าใจยัง
เข้าใจ ส่วนนี้ก็จะเป็นยานอวกาศนะครับมันเหมือนยานใน The Avenger มากเลย เหมือนยานใน The Avenger มากเลย
โอ้ ทำไมพวก creeper
หรือยาน UFO วะ
เออ
ใครเป็นไรอ่ะ
จะเดทแล้วจะเดทแล้ว
ส่วน เกตก็จะดูหนังนะครับทีพีมาดิ
เองอะลอยอยู่บนอากาศอะแล้วจะทีพีไปได้ไง
นี่ไง เดี๋ยว CP เองมาก็ได้โอเคไม่ต้อง
เอ้ยไม่ต้อง
นี่นะครับนี่ก็คือยานอวกาศนะครับ เดี๋ยวผมจะทำห้องนอนไว้ให้ท่านนอนก่อนอื่นเลยผมจะต้องเคลียร์พวกซอมบี้ก่อน
กรุณาไม่ให้นอนในสปาครับ
เรียบร้อย แม่เจ้าเสียงหลอน
ตามเราหายตัวได้ดู หายไปไหนแล้ววะ เอาดิแม่งง
งงทำไมอ่ะ งงทำไมอ่ะแค่สปินแค่สตันเฉย
เล่นน้ำได้ปะล่ะโอ้ยโอ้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  อัลโหล
ไปดูเมืองอื่นกันต่อเมืองที่สี่ครับ
ไปไหนแล้วเหนื่อย
เมืองสี่
ขอเปิดพัดลมเถอะร้อน อย่างนี้
ซึ่งในเมืองสามนี้จะเต็มไปด้วยพวกยานพาหนะนะครับ ซึ่งมันเป็นยานพาหนะสำหรับนิ่งเฉยๆ
ร้อนร้อนร้อน
นะ
ไม่ต้องถามครับว่าทำไมถึงพูดกันได้อยู่คนละบ้านคนละช่องกันเลยนะครับ
ก็จะ
โอ้ อันนี้ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันคุณสร้างอะไรของคุณเนี่ย
ตามมาอ๋อบอสไปไหนแล้วอ่ะ
ข้างหลัง
อ๋อ โอเคเราถึงสะพานเมืองสามแล้วเมืองสามนี่น่าจะเป็นมหาวิทยาลัยนะครับ มหาวิทยาลัยก็ไว้สำหรับเรียนหนังสืออะไรเงี้ยครับ
คุณ ท่านผู้ชมครับ ตั้งแต่ member ขึ้นไปสามารถบินได้นะครับ ขอบอกไว้ก่อน เพราะว่า
ถูกแล้วถูกแล้ว
แมปนี้
ที่เราอยู่ตอนนี้ก็คือมหาวิทยาลัยนะครับ
เพราะแมปที่ไอปั๊มสร้างแล้วมันใหญ่ ผมไม่เก่ง ไม่ค่อยเก่งมากหรอกสร้างแต่ก็เก่งอ่ะ ส่วนมากเขาชอบเก่งวงจรนะ บักปาล์ม
โอเคครับเรามาดูในตัวมหาวิทยาลัยกันเถอะครับก่อนอื่นตากล้องมาดิ
ไหนอ่ะ จะได้
ตากล้องมานี่ไปต่อกันเลยครับ
แป๊บหนึ่งคุณปาล์มแป๊บหนึ่งนะครับ
ได้เหรอ
คุณหันมาใกล้ๆผมหน่อย3 2 1 What the fuck
ตลกตาย
<laughs>
นี่คือมหาวิทยาลัยนะครับท่านผู้ชมสามารถเอาของมาขายได้ตรงนี้ก็ได้ทุย ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับแค่เอามาอ่านหนังสือหรือมาหาข้อมูลตำราต่างๆในนี้ได้แล้วครับเดี๋ยวผมจะทำไว้ให้หลังจากที่ท่านผู้ชม เข้ามาได้สัก 2-3 คนแล้ว เพื่อความมั่นใจ ส่วนนี้ก็จะเป็นไม่มีอะไรมากนะครับรูปภาพเพื่อความสวยงาม เดี๋ยวผมจะไปดูที่ห้องอาจารย์ใหญ่นะครับห้องอาจารย์ใหญ่ชั้นบนสุดนั่นเอง หรือให้เรียกยาวคือ
โอ้
ห้องนอนผมเองอะ
โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก
ห้องของอาจารย์ใหญ่ก็คือห้องกับผมเองห้องกับผมเองหรือห้องของแอดมินล้วนๆเอง
มันก็ห้องแต่มันอยู่คนเดียวนั่นแหละ
และนี่ก็คือห้องของอาจารย์ใหญ่นะครับห้องของอาจารย์ใหญ่ใหญ่มากอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ห้องเรียน นี่ก็คือห้องเรียนนะครับมาดูห้องเรียนซะก่อนครับหน้าตามัน
กล่องไม่ดี
เฮ้ยตากล้อง มาแล้วมาแล้ว
มันห้องเรียนหรือห้องกินขนมวะเนี่ย
ห้องเรียนดู บอสเราไปเป็นนักเรียนดิส่วนเราเป็นอาจารย์ใหญ่เองฮัลโหล สวัสดีครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะบอสอยู่นิ่งๆนะ เดี๋ยวนะ
ไปแหละ
อ๋อมานี่ก่อนมาเร็ว
ผมรู้ว่าคุณจะ
<laughs> คุณได้อ่านหนังสือแล้วครับคำที่เราให้อ่านก็คือ FUSRO แล้วก็ DK เอ้ย DAH หมายถึง Fort Lauderdale
ภาษาไทยแปลว่า พ่อ
ส่วนนี้ก็คือสนามตีกอล์ฟนะครับ หรือเปล่าวะ
ไหน
สนามตีกอล์ฟหรือเปล่าวะตากล้องมาดูนี่ดิ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันคุณสร้างเองคุณลืมเองอะติ้งต้องปะเนี่ย
เออ ก็ผมนั่งเองอ่ะ ดูดิ สนามตีร้านตีกอล์ฟนั่นเนี่ย
มันใช้
ก็ไม่ใช่ร้านตีกอล์ฟมันก็คือ ลานชมวิว จุดชมวิว ถ้าเคยเห็นในประเทศ ออสเตรเลียจะรู้นะครับ
ติ้งตอง คงไม่มีอะไรมากแล้วหรอกก็แค่คอนโดหลายๆหลังเอ้ยหลายๆหลังแค่นั้นแหละครับ
ถ้าคุณ <laughs> อุตส่าห์สร้างเองกับมือทุย
WorldEdit ก็ช่วยไอ้ห่า ถ้าเกิดมันไม่มี plugin WorldEdit อะ เดททั้งแน่สร้างไม่ไหวหรอกขนาดเนี้ย
ถูกต้อง
จบเลยไหมเนี่ยจบคลิปเลยปะ
เดี๋ยวยังเหลือเมืองอีกเมืองหนึ่ง
โอ้ยเมื่อยหลังแล้วไปเมืองไหน เป็นเกมโหมดเลย
อ่ะตามมาเลย
โอ้ยเองอยู่ไหนเอาเจอแล้ว เองสปีดใช่ไหมเนี่ย
เมืองสามเนี่ยจะพิเศษนิดนึงนะครับ พิเศษมากเลย
โอ้ย โยโยโย เฮ้ยมี
เราใกล้จะถึงเมืองสามแล้ว
นี่ไงเมืองใต้ดิน
เฮ้ย เมืองสี่เมืองสี่เมืองสี่ พูดผิด
เมืองสีวิเศษ
นี่ก็คือสะพานของเมืองสี่นะครับ
อย่างกับที่จอด
ที่ว่ามันพิเศษก็คือมันสวยกว่าเมืองอื่นๆทั่วไปนะครับ ให้มีความกว้างใหญ่มากๆเลย
ดูตึกแม่งเอ็นไปเอ็นมาเอ็นไปเอ็นมา
มาเร็ว
เท่ดี จะมาบอกสูตรแล้วกันวิธีการสร้างวงกลมนะครับทับ
โอเค และนี่ก็คือเมืองจีนนะครับ
CYL บล็อกชื่อบล็อกของอ 2
ถ้าหากว่าท่านเคยอยู่ที่ออสเตรเลียแล้วจะรู้ตึกแต่ละตึกนะครับ
นี่ครับวงกลม
และไม่ค่อยใช่กันนะผมทำตึกของนิวซีแลนด์ให้ดูด้วย
อันนี้คุณก๊อปปี้
นี่ก็คือตึก ที่อยู่ในออสเตรเลีย ส่วนที่เหลือเป็นบ้านจากนิวซีแลนด์นะครับ
คนนี่เวอร์ทุกอย่าง
ส่วนนี้ก็จะเป็นหอคอยตึกจากอเมริกา โอ้ไม่ใช่ อะไรนะ อิตาลี เออ ตึกจากอิตาลี
นะ
มี
โอ้
ส่วนนี้เป็นลวดลายเก๋าจาก อินเดียนั่นเองนะครับ
ไหนอินเดียมีอะไรเนี่ย
ลวดลายเก๋าจากอินเดีย
ตึกนี้ช่วยกันสร้างนะครับดูเดี๋ยวเห็นไหม
ส่วน นี้ก็คือสะพานโกลเด้นเกตนะครับ โอ้ไม่ใช่สะพานโกลเด้นเกต
ไม่ใช่ อย่ามาว่าผมว่าสร้างแมพครับเอ้ยอย่ามาว่าผมว่าผมโหลดแมพครับไม่ใช่ครับสร้างแมพครับ แต่ตอนพอเซิร์ฟผมปิดเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้เหมือนกันนะครับ สำหรับคนที่ชอบนะครับ เพราะถ้าเกิดผมปิดแล้วเปิดโคโล จะไม่สร้างแบบนี้
ส่วนนี้เป็นที
โอ้โหแห่ละ
จาก เมืองพิษณุโลก <laughs> ตัวนี้เป็นเมืองจากตัวนี้เป็นอันตัวนี้เป็นตึกจากพิษณุโลกนะครับของประเทศไทยเราเอง
หวาน จบคลิปเลยดีไหมเนี่ย เมื่อยหลังละ
โอเคขณะนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไป
สวัสดี
สวัสดี
ครับ